ฉันจะเสกลลยหมุนให้สะกดมนปลายรักกูหลงกูเอาแต่พำมเพอหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไปหาจะเสกคาถายรักเพียงแต่กูมันลึกเกย์เกยเยขอเธออย่าไปหลงรักใครรักแต่กูคนเดียวคนนี้ไงไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึงแต่กูฉันจะเสกลลยหมุนให้สะกดมุนปลายรักกูหลงกูเอาแต่พำมเพอหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไปหาจะเสกคาถ้ายรักเพียงแต่กูมันลึก ค,ค,ค,คอยเธออย่าไปหลงรักใครรักแต่กูคนเดียวคนนี้ไงไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึงแตกกูนึกถึงแตกกูรักกูหลงกูโอมเขี้ยงยากจะมองแค่ซ่องอนน่านเห็นแต่หน้าฉันคนเดียวอมเพียงยังได้ยิ้มนบนฝ้าบนมวแค่เสียงเดียวให้เธอรักให้เธอหลงให้เธอมีแค่ฉันคนเดียวรักจนหัวใจเป็นวุ้ยพง